เขาเอา 4,000 คุ้มอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
4,000
สวัสดีค่ะ พี่น้อง
เฮ็ดบ่ยาว
มื้อนี้มาเบิ่งอันนี้ บัดทีนี้แม่ใหญ่หอบสิพามาเบิ่ง
ติดตั้ง 4,500 เขาก็ได้ที่กรุงเทพฯ
อันพี่น้องว่าอีหยัง เอา อันนี้เอา อันช่างเด้นี่ ช่าง
ของเจ้าของอันเขามาคือบ่เฮ็ดเนาะ
เอา ก็เอาช่างเจ้าของนั่นตั๊วเนาะ
บ่ อันเลาะหนองสาเลาะไฮ่นาว่าเขา
เอาเฮ็ดอยู่ <laughs> อันนี้อันช่างอันหล่อลูกหินโรงสีแม่ใหญ่หอบ เด้อพี่น้องมาเบิ่ง
ที่ท้องปานว่าเป็นผู้พาเป็นผู้
<laughs> อาจารย์สปากสิถามซื่อๆ อันนี้ช่างจำเป็นพี่น้อง ช่างอีหลีนั่นเล่นโตแฮง แม่ใหญ่หอบก็เลยเอิ้นเอาพี่เอาน้องเจ้าของ มาหล่อเอาซั่นตั๊ว มันสิสุดความสามารถจั่งใด
คือหนีแล้ว
นี่ช่างเพิ่น ลูกหินนะพี่น้อง ลูกหินโรงสี ถ้าผู้ใดอยากได้ก็มีดู แพงอยู่ได้เฮ็ดให้ บ่คือช่างเขาเจ้าเด้ ช่างพิเศษอันนี้นะคะ มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง วิธีการ แม่ใหญ่หอบมาบ่ทัน ใส่อีหยังแน่ล่ะนะช่าง
โอ้ย ก็ใส่ปูนใส่หิน มันบ่แม่นปูนสมอันเฮ็ดเฮือนเด้ล่ะ
บ่
ปูนก็มาแต่เมืองอังกฤษ เมืองฮอลแลนด์
พุ้นบ่ ไกลปานนั้นบ่
ใส่เกลือพร้อมนั่นแหละเนาะ
ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสบ่
บ่
<laughs> ก็ว่าแม่นใส่ผงชูรสหรือว่าใส่เกลือเนาะ เออ เฮ็ดก็เป็นเนาะ อันนี้เนาะ
มีหิน มีแก้ว
มีหิน มีแก้ว เพิ่นว่า โอ้ย อันยำแตกโป๊ะนั่นบ่
บ่ดีก็ยำ
เออ อันเจ้าของโรงสี อันเคยโดนด่าอยู่เด้ แม่ยายหอบก็ได้ จักสีเข้าจั่งใดเพิ่นว่า โอ้ย
เอาเฮ็ดเพราะว่ามันดีกว่าของบักกิ๊ก
ดีนะ
มันบ่ค่อยโหเท่าของบักกิ๊ก
เอา อันนั้นเขาเจ้าก็เฮ็ดขายเนาะ อันนี้เฮาก็เฮ็ดใช้ ผู้ใดอยากได้ ก็ติดต่อแม่ยายหอบมาดู
มันเป็นน้ำสู
แต่ว่าแพง แพงได้ ช่างเพิ่นคิดแพงเพิ่นว่า
บ่แพงจัก
บ่ สังเกตเบิ่งมันบ่หลุดคือจัง
บ่แพงบ่
สุดที่ลูกนี่ก็บ่หลุดนี่
ไว้ลูกนี่แฮงดีกว่าลูกก่อน
บ่ โอ้ เอาคุณภาพ
ดีกว่าเที่ยวก่อนนี่
เอาคุณภาพเด้อ คันบ่อน
เอาแล้วบ่ยาวมันก็เต็มก็มี
เอาเฮ็ดให้มันเต็มต้น ให้มันดีๆ แน่
พอได้
ให้มันได้ไป 4 ปีพุ้น นี่พี่น้อง เบิ่งคักๆ เบิ่งลูกหินพี่น้อง ลูกหินโรงสี อันนี้ 24 นิ้ว โรงสีแม่ยายหอบนะคะ
9 นิ้วครึ่ง
อัน
4,500 ติดตั้งให้พร้อมเลยครับ ตัวนี้เป็นผู้เป็น
เอา 5,000 ไปเลย
โอ้โห ไปสิไปเอานอกก่อน
ข้อยนี่ล่ะสิติดต่อให้โฆษณา ลงช่องแม่ยายหอบเนาะ
มันซื้ออยู่หม่องอื่นบ่แพงปานนี้
บ่แพงก็ซ่าง ยายหอบมีคุณภาพ เออ สิขายของให้เนี่ย
แต่ว่าลูก
เอาคุยกันได้ คุยกันได้พี่น้อง คุยกันได้ เท่าใดกับอันอยู่ในใจนี่ล่ะ ช่างใจดีชัด อันกระดอกกระเดี้ย นี่การเป็นการหล่อหินพี่น้อง ไปซื้อในตลาด
มองไปใส่บอกมาล้างอุปกรณ์ด้วย
มันขู เอา เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่นี่ มีแต่จะเจียแม่นบ่ คันเจียนี่ก็งามแม่นบ่
โอ้ย งามคันมีเครื่องเจีย
โอ้ย สะอ่อนช่าง จะแม่นช่างคัก ช่าง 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 อันนี้ก็โรงสี บ่ได้สีเข้าแต่มื้อวานมื้อก่อนพี่น้อง เบิ่งแน่ เต็มโรงสีอยู่ โรงสีแม่ยายหอบ หมูก็หิวห้ำ จะแม่นคัก หาแล่นหาซื้อห้ำก็ โอ้ย เมื่อย เมื่อย เมื่อยยิน เมื่อย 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 เบิ่งแน่ เข้ากองกันเรียงกัน เข้าแถวยืนตรงซ้ายไล่อยู่
บ่ฮอดลูกเจ็ด
ก็รอช่างนี่ล่ะ เอาพี่น้อง
3-4 ทุ่มก็ขึ้นใต้ได้หมด
ได้อยู่
เนาะ
4-6 ทุ่มลงมาแลง สิให้หลานสาวน้องสาวสีมาแลง
ลวดปัดให้มันสะอาดสะอาด เอามีแนวเจีย
เอาแปรงอันนั้นนี่ แปรงเหล็กอันนี้
นี่ล่ะแปรงลวด
เออ ข้อยก็เป็นช่างคือกันเด้อ
ปัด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  เขาก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ บ่กลมเท่านั้นล่ะ แต่ว่ามันบ่
เอา อันนี้ก็เป็นการหล่อลูกหิน คันพี่น้องสนใจก็โทรมา 0610768830 แม่ยายหอบสิติดต่อให้เด้อ 0610768830 หล่อลูกหินพี่น้อง หล่อลูกหินโรงสี โรงสีมีปัญหา มา มา มาเบิ่ง มา มาแย่ง มาสั่ง มาซื้อได้เด้อ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อน ปล่อยผู้ผสมเนาะ